รอบต่ำนะครับ ก็ ก็จะวัดตัว C ก่อน ตัว C แรงดันไฟ C คือต้องวัด ดี ซี ตัว C นะ อ่า ฝั่งนี้ก็คือเป็นขั้วลบ ฝั่งนี้บวก ขณะรอบต่ำก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อยอะไร สามร้อยกว่าโวลต์ อ่า สามร้อยกว่าโวลต์ อันนี้ขณะรอบต่ำ อ่า แล้วก็มาวัดตรงที่ขั้ว ยู วี ดับเบิลยู ก็จะตั้งย่านวัด เอ ซี อ่า ก็จะวัดขั้ว W กับ V ก่อน ก็ประมาณเท่าไหร่ สามสิบ สามสิบสี่โวลต์ อ่า W กับ V สามสี่ หกเจ็ด อ่า ประมาณหกเจ็ดนะ ตรงนี้รอบต่ำ หกเจ็ด อ่า หกเจ็ด คงที่ที่หกเจ็ดนะ รอบต่ำ ต่อมาคือ W กับ U W U W U เท่าไหร่ สามสี่ อ่า สามสี่ หกเจ็ด อ่า มาหกเจ็ดละ อันนี้คือขณะ อ่า มอเตอร์รอบต่ำ หกเจ็ด ต่อมาก็คือ V V กับ U สามสี่ อ่า แล้วก็หกเจ็ด ขณะรอบต่ำนะ แล้วก็ต่อมาคือ อ่า U กับ W หกเจ็ด อ่า ก็ประมาณนี้ โอเค